เอาแล้ว5 ดาวฮีโร่
เอาแล้วเฮีย
เอาแล้ว <laughs> เฮ้ยแคนเขาเวลแล้ววะ แคนเขาเวล9เว้ยแล้วดูแคนเราดิ
พี่ฮีโร่
เอาแล้วไม่บอกกูวะ
มันมองไม่เห็น
ไม่บอกว่าตายกันแล้วหรือยังไง แม่งเหลือกูคนเดียวไม่บอกกันเลย
เฮ้ยแม่งเล่นมีด เสื้อ
ว้าย
จัดไปฮะ
โคตรอนาถเลย อุ้ย มา อุ้ยแม่งเอ้ย
ทำไมจบเร็วจังวะ
เฮ้ย แม่งมามันโปรล็อกเป้าเลย จบเร็วไปไหมเฮ้ยอย่างนั้นก็ขอสักวินหนึ่ง เฮ้ยเข้าบ้านกันแล้ว
เฮ้ยเฮียมาอย่างเร็วเลยสัตว์
แม่งบุกก็เร็วเลยตายเลยฮะ
Bomb has been planted.
มันตายแล้วไอ้เหี้ยยิงอยู่ได้
แม่ง ยิงกันทั้งทีมตายตัวเดียวไอ้สัตว์
เฮ้ยแท่นเอตอนนึงแท่นเอ ดีมาก เหลือ5 ดาวฮีโร่ เอ้ย
ไปกู้เดี๋ยวกูกู้เองกูกู้
ทางแยกทางแยก ไปดูดิ เอาว่ะยังไง เฮ้ยแท่นเอว่ะ กูต่อไป อ้าว
เยี่ยม
ทันปะวะ
ทัน6 วิก็ทันแล้ว
Bomb defused.
เยี่ยม
สัตว์เอ้ยได้แล้วเว้ยวินหนึ่ง
<laughs> คนน่าดีใจ เลย
We are the champion
All right.
สัตว์ F7
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
<laughs>
ตาย
เออโหดว่ะ นึกว่าจะมีดีแค่ปั๊ม
Bomb has been planted.
รีโหลด
กระโดดแท่นดีสัตว์ โดดลงไปดิเฮ้ย ตายตายตาย ตาย
กระสุนหมด
มีดดิมีด
ระเบิด
Red team win.
<laughs>